นะแต่ว่าใช่มุกอย่างนั้น
ถามได้ครับถามได้ ขาวไข่มุกกับขาวไข่เจียว
เออ
<laughs> ตึง
ว่าพี่ญาติออกไปอยู่นี่ล่ะแต่มันสิเป็นเหลืองๆกว่านี้แน่นะ
อ๋ออันนั้นมันก็จะเป็นขาวมุกเหมือนกันแหละครับแต่ว่าไอ้เม็ดมุกข้างในมันจะโคนละโทนกันไอ้ตัวเนี้ยมันจะออกโทนบอล
เออ
แต่ไอ้ขาวไข่เจียวนั้นมันจะออกเหลือง
มึงบอกไงว่าโดนนะมันก็เลี้ยงกันดอกแล่นน้ำถนนนะ
<laughs> ครับผม ลูกค้าแซวขาวไข่เจียว แต่ว่าตัว Z มันยังไม่มีให้ดูตัว Z ก็คือมันก็จะเหมือนลักษณะเหมือนอย่างนี้นะครับแต่ว่าข้างในมันก็จะเป็นเบาะหนัง ครับแล้วก็ตัวแม็กมันจะเป็นแม็กขอบ17จะเหมือนคันสีดำที่เรา ขับรถผ่านเมื่อกี้นั่นแหละตัว Z
มันแพงเรื่องกันหลายปานไหนขนาดตัวเสีย
ถ้าตัว LDA ใช่ไหมครับตัวนี้ 832,000 บาทถ้าตัว Z 889,000 บาทก็จะต่างกันประมาณสัก 50,000 60,000 ประมาณนี้เดี๋ยวไต่นั่นให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้จะดูเป็นเงินสดไหมครับหรือว่าโอเคได้ครับ คันนี้ก็จะเป็นของน้องเจมส์นะน้องเจมส์ก็ อันนี้ที่เขาลองไว้ก็คือเป็นเตรียมอุปกรณ์เพื่อติดฟิล์มนะครับแต่ว่า ก็ต้องลองผ้าลองอะไรไว้ด้วยไม่ให้ฝากระโปรงมันเป็นรอยเพราะว่าเวลาที่จะติดฟิล์มเนี่ยคือ บานหน้ามันจะต้องมีการทาบก่อน คือติดบานหน้าเต็มไง อันนี้ก็กระบะ liner ติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เสร็จประมาณกี่โมง
ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองไงครับ
เฮ้ยเที่ยงไป
ที่
ตอนนี้ก็9 โมงแล้วนี่ก็เที่ยงแล้วพอดี หมายถึงเอาดีๆนะเว้ย
เออ
ตัวนี้ขาวมุกครับตัวนี้ไม่เหลืองครับไม่เหลืองอันนี้เราสังเกตดูก็ได้ครับเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นสีออกบอลๆนะครับ
ขี่เพราะว่าสามมือพลังเนี่ยเลี้ยงเอง
ไม่ล้าง <laughs> ถ้าไม่ล้างก็ไม่แน่ <laughs>
เดี๋ยวก็เลี้ยงเอง
อันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
ลำไปมาดนะ
โอ้เราไปมาด
ลำไปมาดกำลังดังแต่ไม่ได้เข้ามาในเมืองนะ
ครับไม่เป็นไรแล้วครับทำใจได้แล้วครับ
อ่า ก็อยู่บ้านนอกไม่ได้เข้ามา
ไป ทางไหนก็เจอครับเราไปมาดอยู่บ้านไหนฮะ
อยู่หินโคนจ้ะหินโคนน้องตะแบงนั่นแหละ
อยู่หินโคนอ๋ อครับครับ
แต่คนละหมู่
สรุปแล้วคันนี้เนาะ
เอ้ย ดอกเพิ่นเปลี่ยนแม็กให้บ่ครับยังไง
ไอตัวแม็กมันแล้วแต่ว่าเราเลือกเราจะชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเดี๋ยวมันจะมีพวกโปรโมชั่นพวกอะไรให้ ครับแม็กต้องดูก่อนว่าเราจะแบบไหนชอบแบบ20มันเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวก18อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้
แล้วแม็กก็คือ
หนูว่าสบาย
ตัวนี้จะเป็น17ครับ ก็จะมีเหมือนกันที่ลูกค้าออกตัวนี้ไปนะครับแต่ว่าอยากได้แม็กพวก ZP นะไอ้ที่มันเป็น17 18อย่างนี้นะ ก็ลูกค้าก็ให้เปลี่ยนให้ก็มี ครับก็เดี๋ยวเช็คให้
จอไว้พวก
ตัวนี้มีจอครับจอนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานเลย
เดี๋ยวว่าเราออกตอนนี้ผมมี
เพิ่มติดเครื่องเสียงด้วยพ่อม
เดี๋ยว ตัวเครื่องเสียงนี่จะทำอะไรบ้างครับ
จะมีติดพวกไอ้ท่านขยายพวกนั้นเนาะธรรมดา
พวกตัวแอมพวกปีพวกอะไรเงี้ยอ๋อเดี๋ยวต้องเช็คอีกรอบหนึ่งครับอันนั้น
ครับ
ครับ
เช็คอีกรอบหนึ่งเพิ่มราคาอีกรอบหนึ่ง
คือมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าต่ายก็ต้องเช็คราคาให้อย่างนี้นะเดี๋ยวถามร้านก็ให้เนาะเพราะเครื่องเสียงมันก็ต้องมานั่นดูอีกว่าลำโพงเดิม มันจะรับไอตัวแรงขับใหม่ได้ไหมอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้ามันครับมันรับไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนลำโพงอีกนี่นะ
ต่อไป ต่อไป แม่นเราแม่นเราแนะนำ
เออน้องไปคุยกัน เออเขาต้องไปคุยกัน ก็พอเป็นครอบครัวอีซูซุนี่ต้องไปคุยกับตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ครับก็เดี๋ยวรายละเอียดเงื่อนไขก็เดี๋ยวเราไปนั่งกินกาแฟค่อยคุยกันก็ได้อันนี้เดี๋ยวพามาดูรถเฉยๆ
อืม
แต่คันนี้เห็นเมื่อกี้ออกที่คิงยนต์ด้วยใช่ไหมครับ
คัน ไม่ใช่คันนี้
คันที่อ๋
ไม่ใช่แต่คันของลูกชายแต่ออกอยู่ที่กรุงเทพ
ออีกครับ อ๋อแต่ว่าเป็นครอบครัวอีซู
แต่ อีซูซุ
แล้วคนที่จะออกรถนี่เป็นใครครับ
เป็นลูกชายอันนี้เป็นลูกเขย
เป็นลูกเขยแต่คนที่ออกรถเป็นลูกชายโอเคได้แต่ผม
จ้ะ ไม่ ลูกชายออกไปแล้วอันนี้ลูกเขย
ลูกชายไปแล้ว
ถ้าสมมติว่าเป็นครอบครัวอีซูซุ
แต่ว่า โอเคแล้วทีนี้ออกรถคันใหม่เป็นชื่อลูกเขยถูกไหมอ๋อโอเคก็เดี๋ยวเราไต่เช็คให้
จ้ะ
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในทะเบียนเดียวกันแล้ว
อยู่ในบ้านเดียวกันแล้ว
จ้ะ
อันนี้จดทะเบียนสมรสหรือยังครับ
จบแล้วค่ะ
จดแล้วเนาะโอเคครับ ดูอะไรเพิ่มไหมถ้าไม่ดูเดี๋ยวไปกินกาแฟข้างใน
สีขาวนะ
<laughs> เอาขาว
สีดำญาติมันเงียบงาบเนาะ
เนาะเอาตัวไหนเอาขาวไข่เจียวเลยเนาะ
เอาละ
โอเคขาวไข่เจียวไป อันนี้มาจากเราไปมาลูกค้ามันจะต้อง <laughs> สะดุด ห่างต่างระดับเกือบ ก็เป็น FC ที่คุยกับพี่ต่ายทางเพจพี่ต่ายไม่แน่ใจนะครับว่าลูกค้าได้คุยทางช่องไหม แต่ว่าทางเพจลูกค้าทักมาแล้ว ตอนแรกพี่ต่ายก็กำลังจะเอารถไปเตรียม ที่จะปล่อยวันจันทร์แต่ว่าลูกค้ามาพอดีพอดี ไม่แน่ใจว่าลูกค้าติดตามพี่ต่ายทางช่องด้วยไหมนะ อันนี้คนขายเป็นอะไรที่ ดีมากๆเดินทิ้งลูกค้าไม่เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปเตรียมพวกกาแฟพวกอะไรไงข้างใน เอาห้องมั่งมีดีกว่ากว้างดี ลูกค้าเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เชิญข้างในเลยครับมา เดี๋ยวพี่ต่ายรบกวนวัดอุณหภูมิให้นิดหนึ่งนะครับ กลับมาเดี๋ยวเชิญข้างในห้องเลยครับมา เข้าห้องน้ำก่อนไหม ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งโน้น
ครับเข้า
โอเคครับก็เดี๋ยวนั่งรอข้างในเลย เดี๋ยวลูกค้าเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาถามเอากาแฟโอวัลตินมาเดี๋ยวต่ายรบกวนวัดอุณหภูมิให้ต่ายนิดนึงนะครับฝั่งนี้ วัดอุณหภูมิก่อนแล้วก็ตัวเล็กหนูนั่งตรงโซฟาก็ได้ลูก ใครจะเข้าข้างในก็เข้าเลยครับใครไม่เข้าข้างในก็นั่งตรงโซฟาก็ได้วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ ได้ไหม
ปกติ
โอเคโอเคจ้าจ้า ไม่ไต่เช็คครอบครัวอีซูอยู่เจลฟรีครับผมฟรีครับฉีดเลย อันนี้ใครจะไปนั่งในห้องบ้างแต่ใครไม่นั่งในห้องก็นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับสบายเหมือนกัน
จ้ะเดี๋ยวจะถามว่า
จ้ะ นั่งเลยจ้ะ ตัวเล็ก มานั่งข้างนอกก็ได้ลูกนะต่ายโอวัลตินให้ เดี๋ยวให้ขนมด้วย ไม่แล้วแต่นั่งข้างในนั่งข้างในด้วยก็ได้นั่งข้างนอกด้วยก็ได้ใครคุยราคานั่งข้างในเลย ใครไม่คุยราคาก็นั่งข้างนอก
เดี๋ยวคนมาต่อไปเดี๋ยวรถก็แม่ก็ต่อไปที่หลัง
โอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยนั่นทีหลังเนาะโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวต่ายถามนิดนึงกาแฟจะแก้วโอวัลตินจะแก้ว โอวัลติน2แหละ
กินโอวัลตินเออกินจ้ะ
3
โอวัลติน
4อันนี้เดี๋ยวต่ายถามนิดนึงครับโอวัลตินจะแก้ว กาแฟจะแก้ว
กาแฟ
โอวัลติน2เอ้ยโอวัลติน1กาแฟ2โอนน้ำเปล่านี่มาตรฐานเลยครับผมเดี๋ยวมา ถ่ายมาด้วยกันทั้งหมดก็ถ่ายทั้งหมดนี่แหละครับมา
เนี่ย
นะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย ถ้าอ่าน
ง่วงนอน ง่วงนอนแล้ว ดีก็ ที่ร้านมาออกน้ำยูเซลคนที่ป่าถามหา
ครับผมได้ก็
อันนั้นก็ให้รายละเอียดกันไหนเด้อ
อ๋อครับก็เดี๋ยวที่เหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่นก็ได้ครับมาโอเค ยืนข้างๆกันด้วยก็ได้ครับนี่นี่มาโอเคเดี๋ยวต่ายขออนุญาตถ่ายรูป นะเดี๋ยวต่ายถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไม่สวยมา โอเคครับ1 2 3ครับ1 2 3รถใหม่นะครับกดไลค์แบบนี้ ครับซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยววันนั้นเราก็ได้รับครับผม
อย่าให้รอนานนะก็ลืม
จ้าโอเคโอเคเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับไปได้ต่ายไปส่งที่รถไป ฝั่งนี้ก็ได้นี่มา ลืม อะไรไปไหมทอง10 บาทเงิน3 ล้านอะไรเงี้ย ขนมเอาไปได้ขนมไปกินเลย ตัวเล็กเอาขนมไปด้วยลูก เอาขนมเพิ่มไหม
บอกครับ
ขนมไปกินด้วยไปกินด้วย
เป็นวันเป็นหน้า
ไปเดี๋ยวไปต่ายไปส่งลูกค้าที่รถก่อน ก็ลูกค้าจองเป็นตัว LDA สีขาวมุกที่ไปดูเมื่อกี้นะ อยู่ลำปลายมาศเหมือนกันเลย ไปเดี๋ยวต่ายไปส่งที่รถ
ตามมาครับ
ครับผมได้ต่ายตามไปแป๊บหนึ่ง
บ๊ายบาย
จะขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อน